Sony เจรจากับ Amazon ส่ง Hotel Transylvania Transformania ลงสตรีมมิ่งทั่วโลกโดยตรง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Atcfilm News รายการที่จะพาผู้ชมไปรับรู้ข่าวสารแวดวงภาพยนตร์และซีรีส์ที่จะมาอัปเดตให้ผู้ชมได้ดูกัน Sony เจรจากับ Amazon ส่ง Hotel Transylvania Transformania ลงสตรีมมิ่งทั่วโลกโดยตรง เว็บไซต์ Variety ได้รายงานว่า Sony Picture Animation จะส่งแอนิเมชัน Hotel Transylvania สี่ หรือมีอีกชื่ออย่างเป็นทางการว่า Hotel Transylvania Transformania ซึ่งเป็นภาคสุดท้ายในแฟรนไชส์ลงในบริการสตรีมมิ่งโดยตรง แทนการฉายในโรงภาพยนตร์ รายงานดังกล่าวยังระบุอีกว่า Sony Picture Animation กำลังเจรจาข้อตกลงกับ Amazon มูลค่าเกือบร้อยล้านเหรียญหรือประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาท เพื่อนำแอนิเมชันดังกล่าวไปฉายทั่วโลกผ่านบริการสตรีมมิ่ง Amazon Prime Video การตัดสินใจของ Sony Picture Animation ในครั้งนี้ เนื่องจากเกรงว่าจะไม่มีจำนวนผู้ชมในโรงภาพยนตร์มากพอที่จะสร้างกำไรให้กับสตูดิโอได้ เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสหรัฐยังคงรุนแรงอยู่ แอนิเมชัน Hotel Transylvania ภาคแรกได้เข้าฉายไปเมื่อปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นผลงานการสร้างของอดัมแซนเลอร์ โดยเขาได้ชวนเพื่อนมาเป็นต้นแบบการออกแบบตัวละครต่างๆ รวมทั้งให้เสียงพากย์ ซึ่งแฟรนไชส์นี้ทำรายได้รวมกันไปถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท การที่ Hotel Transylvania Transformania เปลี่ยนไปฉายทางสตรีมมิ่งนั้นส่งผลดีต่อแอนิเมชัน The Addams Family ทู ที่มีกำหนดฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ หนึ่ง ตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกัน จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับข่าว Sony เจรจากับ Amazon ส่ง Hotel Transylvania Transformania ลงสตรีมมิ่งทั่วโลกโดยตรง ถ้าหากชอบข่าวนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข่าวเด็ด เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ